ยเออจังได้ก็อาการน้องเพิ่นตอนนี้คือว่าสิย้ายออกเลย
ว่าเพิ่นบ่ให้อยู่
เพิ่นแบบเพิ่นบ่ให้อยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นอันนั้นเอาคนไข้มาหลายเลยสิให้อัน ย้ายไปไว้บ่อน
เพิ่นเอาคนเจ็บมาหลายเพิ่นบ่ให้อยู่ให้ย้ายออก
อ๋อ แบบว่าเพิ่นเอาอันคนเจ็บเข้ามาหลายแล้วเพิ่นให้ย้ายออก
โดย
อ๋อ
เดี๋ยวเย็นลงเย็นลงเย็นลง
บีบ
เย็นลง
เอาแข็งลงเลย
เจ็บคอ
แบบว่ารู้สึกว่าแน่นบ่จังเนาะ
เฮาตีงเฮาเฮาเคลื่อนไปหลายเฮาย่อเฮาพยายามมาเลย
อ๋อแบบว่าเราทั้งอุ้มขึ้นอุ้มลงเนาะ
เออ เออ
ก็เลย โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ้อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ้อมื้อนี้กันเนาะโดยด่วนพี่น้องเอ้ยเนาะทางท่านหมอเพิ่นก็ให้ย้ายน้องเพิ่นไปตึกพิเศษแล้วเนาะโดยก็สิคอยซอยกันพี่น้องเอ้ยขนเครื่องขนของออกไปซอยน้องเพิ่นตอนนี้ก็เพราะว่าเพิ่นก็สิย้ายแบบด่วนเลยหั้นนะท่านหมอเพิ่นให้ย้ายออกพี่น้องเอ้ยเนาะโดย ตอนนี้ก็กำลังสิพากันขนเครื่องขนของออกเนาะ อ่าเป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย โดยเอาสบายดีเด้อทั้งสอง <laughs> โดย
สบายดี
โดยเออจังได้ก็อาการน้องเพิ่นตอนนี้คือว่าสิย้ายออกเลย
ว่าเพิ่นบ่ให้อยู่
เพิ่นแบบเพิ่นบ่ให้อยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นอันนั้นเอาคนไข้มาหลายเลยสิให้อัน ย้ายไปไว้บ่อน
เพิ่นเอาคนเจ็บมาหลายเพิ่นบ่ให้อยู่ให้ย้ายออก
อ๋อ แบบว่าเพิ่นเอาอันคนเจ็บเข้ามาหลายแล้วเพิ่นให้ย้ายออก
โดย
เพราะว่าอยู่
อืม
คัน
ห้องหลายคนก็มันก็ย้านติดพยาธินั่นแหละ
แล้วก็ นั่นเด้ มันยาไปจังก็เฮาใช้คือเก่าเฮา ต้องไปอยู่พุทธ
โดยแต่ว่าท่านหมอเพิ่นก็ดูแลคือเก่าแม่นบ่
ก่อนก่อนก่อน
อืม โดยพี่น้องตอนนี้ก็อันท่านหมอเพิ่นเอิ้นแล้วเนาะเพิ่นสิย้ายออกไปแล้ว อ่าเครื่องของนี่มาเก็บตำลังก็ได้ดอกเนาะ โดยพี่น้องตอนนี้ก็กำลังอ่าสิไปห้องพักฟื้นคือเก่า <laughs> ย้ายไปคือเก่าอีกแล้ว ขนเครื่องไปซอยเพิ่นได้บ่
ย้ายไปแล้วก็ขอให้
หนักแท้นี่ น้องวันดีก็ตามคนแม่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เพราะว่าทางนี้นะคนเจ็บหลายเกินพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ให้อยู่เนาะ ให้ย้ายออกว่ะ อืม ย้ายแบบสายด่วนแฮงพี่น้องมื้อนี้
เจ็ดสิบห้า
กำลัง สิไปเอาเอาเครื่องเนาะเพราะว่าเพิ่นย้ายมาไปที่เรียบร้อยแล้ว
บ่แม่นคือมื้อนั้น
ขนเครื่องซอยก่อน ย้ายมาอยู่พี่แล้วพี่น้องบัดนี้เพราะว่าทางนั้นนะคนเจ็บหลายแฮงเนาะ
แม่นเพิ่นก็เริ่มเอามาเรื่อยๆ
แบบว่าเพิ่นก็ย้าน ย้านติดพยาธิอิหยังหั้นแหละเด็กน้อยพี่น้องย้านติดเชื้อไว ก็เลยย้ายออกมาพี่ก่อนว่าตอนนี้ก็อาการของเพิ่นก็
ปกติดีเพิ่นก็ยังแบบบ่ให้เข้าไปย้านเป็นพยาธิ
แม่น อาการน้องเพิ่นก็คือว่าไข้อยู่พี่น้องแต่ว่าถ้ากินข้าวอิหยังหลายก็บ่ได้เนาะกินข้าวเหนียวหั้นนะมันแน่น มีแต่ของอยู่ของกินก็ระวังได้อยู่ อืม ก็มาก็ยังบ่ทันพากันเมื่อซ้ำพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็
ขอเพียงแต่แบบว่าย้ายมาพี้แล้วก็ เอากลับไปบ่อนเก่าคือเก่าหั้นแหละแบบให้มันดีขึ้นไปเลยหั้นนะ
แม่น ทางทางหมอเพิ่นเว้าก็ว่าถ้าย้ายออกมาแล้วนี่ก็กลับบ้านได้เพิ่นว่าเนาะ
ก็ให้ก็ขอให้เป็นแบบนั้น
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ถือว่าดี อืมแม่น
โดย
มาเอาเครื่องพี่น้องเนาะ เสื้อผ้าหลายแถวนี้ ตอนแรกก็พักอยู่นี่เนาะพี่น้องแถวนี้ก็เพิ่นบ่ได้ให้เสียค่าที่อยู่ที่เช่าหั้นนะ นี่ใช่แม่นเบิดเลยบ่
แม่น
อืม ได้ธงเสื้อนั้นต้องยัดเข้าดีๆก่อนจั่งเอาไปหลายแท้
แม่นเบิดเลยแล้วนี่นะ
แม่นเบิดเลยทั้งน้ำทั้งอันนี้ เขาเอาไปแต่อันพวกอันนี้ก่อนเอาไปแต่น้ำนี่ก่อนให้เพิ่นสิกินก่อน รับตัวใดเขาเอาไปได้หั้นนะอันนี้ให้เพิ่นเอาเองก็ได้ดอก น้ำนี่แหละเพิ่นสิกิน ได้บ่วะ หนักเติบเด้ ใส่กระตาหั่นเด้ เก็บย้ายเครื่องไปพุ่นพี่น้องเอ้ย แน่นี่ทางอันหอบเอาผ้าห่มนี่แหละบ่เจ้านะ ของเจ้าเบิดบ่อันนี้ก็
ยาก ติจับนี่ของข้อยในติหูมันนะ
อืม ได้บ่
หูหู อืม เอาไปสิก่อนพี่น้องเอาไปหลายหน่อยกะคือบ่ได้
นี่เครื่อง พับพับดีก่อนจั่งเอาไป เพิ่นสิอุ้มไปเลยหั้นแหละ อืม ทางพุ่นผัดคนบ่ได้หลายเลยเนาะบ่ได้มีคนพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นห้องส่วนตัวอยู่ อันนี้ก็แม่นเบิดบ่เครื่องเพิ่นนะ ผ้าห่ม
หืม
พอเขามา
ก็เข้ามา หิวเลยนี่
เอาออกก่อนก็ต่อเอานะ
นี่เด้ ลำพา
นี่เราสิถือสาดซอยก็ได้ แล้วตัวได้เครื่องอิหยังเราก็ยังบ่ทันใช้ก็บ่พาวก่อนก็ได้ มีแต่อันพวกอันสาดอิหยังนี่แหละมันเกะกะ ได้บ่ อืม หอบไปเป็นเทื่อที่สองแล้วเด้อนี่ <laughs> เทื่อที่สามนี่แม่นกลับบ้านพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ บ่มีบ่ได้บ่มาอีกแล้ว <laughs> บ่มาอยู่หม้องเก่า กลับบ้านได้เลย เจ้าคือบ่ไปทางนี้ โอ้
ทางนั้นมันอันนั้นมันสูง
อะ ได้บ่ หอบเครื่องไปพุ่นพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะ ไหวอยู่บ่เลย บ่
ไว้ตัวเองอะพระเจ้าเชื่อนี่ก็
ได้บ่แม่
บ่มีมือจับเลย <laughs> ทั้งทั้งอันสาทั้งผ้าห่ม
ถือยากพี่น้อง
อ้าว
มาเฮาถืออัน
เอาใส่ว่าเพิ่นสิเอาน้ำมา
มันหนักแฮงเลย เปลี่ยนกันถือทั่ว <laughs> สาดกระช่องพื้นเลยพี่น้องเอามาเนาะเอามาปูนอนกลางคืน มานอนอยู่นี่ก็เสียค่าเตียงอยู่บ่
ใช่
หม้องนี่แหละ
คุณยังบ่ทันได้นอนจะคืนเนาะ
เออ
นอนทำเพื่อนละคำทำกันย่าง
เฮาว่าก็ ยังเสียคือเก่าหั้นแหละเนาะ
แม่
เพราะว่าอันนี้ก็เตียงนอนคือกัน
แต่บ่ฮู้ว่าสิเตียงเท่าใดเตียงส่ำเก่าบ่เนาะ
อ่าราคาเดียวเพราะว่าเป็นเตียงคือกันเด้ บ่แม่นห้องพิเศษเนาะ
ถ้าสั่นจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ่มีแนว กันสอบกันสั่น
มาอยู่แถวตึกทางนอกไปแหละพี่น้องเนาะคนก็บ่ค่อยหลายปานใดแถวพุ่นมันสิเป็นห้องรวมคนหลายแฮงๆพี่น้องเนาะเอามาแบบทุกมื้อเลย ก็ย้านน้องเพิ่นติดพยาธิง่ายหั้นนะเด็กน้อยเลยเปลี่ยนมาพี่บัดนี้ ปรึกษากับหมอเพิ่นใหม่หั้นนะ ยังบ่เบิดอยู่เลยพี่น้องไปเอาอีกก่อนเนาะเครื่องก็ได้ เครื่องหลาย ย้ายที่ใหม่พี่น้องเอ้ยย้ายเครื่องใหม่ <laughs> กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ทางเจ้านี่นะ
ทางเฮาก็ยังเลยติ
ยัง <laughs> ถามกัน มีแต่ไปหันไปนี่แล้วก็บ่ได้กินเนาะ ยิ้มเปื่อยๆเลยพี่น้องทางนี้เนาะน้องเพิ่นออกมาเลย ทางท่านหมอเพิ่นว่าว่าถ้าอาการดีขึ้นอีกประมาณ สองสาม มื้อก็กลับบ้านได้เลย
แต่อยากให้มื้อนั้นมาไวๆเด้
ยังยังได้กลับบ้านไวๆบ่ <laughs> อืม
แม่น อากาศก็ร้อนๆนิดหนึ่งเนาะที่
แม่น
อยู่นี่นะเย็นแหน่
บรรยากาศมื้อนี้แดดแดดพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ก็
เบิดบ่เอาบัดนี้ แม่นเบิดเลยบ่อันนี้นะ อืม
อึบ ได้บ่น้อนั่น
หนัก <laughs> ขนเครื่องไปเบิดก่อน แม่นเบิดบ่วันดีก็ถือซอยเลย ถือแต่นมบ่
เอาอันย้ายไปทางจุดใด
อันตึกพักพื้นแต่ว่าอันนั้นนะพักออกนอกเลยเพิ่นให้ออก
อ๋อ ได้ออกจากห้องอันนี้แล้วไปพักฟื้น
อืมเพราะว่ามีอนาคนเขามาหลายหั้นนะเพิ่นเลยให้ย้ายออกเด็กน้อย เอาใส่นำกันเลยบ่ได้บ่
อันนี้น้ำแห้งเลยติ
น้ำมันก็หนักแหละ ขนข้าวขนของ เฮาก็จะหน่อยยังไปหากินเนาะ
แม่นจักหน่อยก่อนคนเครื่องแล้วก่อนพี่น้อง
แล้วขนเครื่องก่อน หิวข้าวพี่น้องอดเอา <laughs> มาก็ต้องอดข้าวก่อน วันดีถือได้บ่อันนะถือเลยเดี๋ยวตัวนี้เด้
คือนี่พร้อมได้บ่ล่ะ
ถือคนละมือโลดเออ
ได้บ่ ได้บ่แหละ
บ่หนักนะบ่มีน้ำนะเด้
น่าได้อยู่แล้วน้องดีเนาะ
ถือซอยบ่ น้ำนะยัดเข้านั่นได้บ่ ตัวใดมันเบิดแล้วแต่ก็ แต่เอาไปถิ่ม
ส่งทันได้ซะ
นี่ตัวพาดอยู่นะแม่นบ่ส่งเรา อืม
ลูกยาวว่ายังไงชูกิมบ่
ถิ่มหั้นแหละมันเบิดเลย
ที่มีทั้งเหยื่อ
ไปถิ่มอยู่ทางขี้เหงื่ออยู่นอกนะ
แกงไม่ได้
บ่อะบูดแล้วบ่จักบูดแล้วบ่
พูดแม่ใช้อีกก็สีขาวนี่
ซื้อเช้านี่ เอาไปกินแล้วแหละ
นี่จะรอไว้
มาทงใหญ่นะเขาถือมานักบ่จัก เดี๋ยวทงยีนยีนบ่ ลองดู หนักอยู่เด้อ ย้ายเครื่องไปพุ่นแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้
จากก็เรียนเรียนกันอยู่เลยเนาะ
อ่าจะเป็นโซนผักรถหอผักรถอันนี้
นี่นี่ชู
มาถือถุงหนึ่งมา
ได้บ่โอ้น้องวันดีคือถือหลายแท้ล่ะ
ไอ้เราถืออันหนึ่งละ
<laughs> เงี่ยงอันนี้เนาะเงี่ยงของอันน้องเพิ่นหั้นแหละพี่น้องแล้วเป็นเอ็นปุ่น
เปิดบ่แม่ เอามาอีกก็ได้ถุงอันที่ไปถิ่มอยู่ทางที่อะนะ
เด้เบานะก็ถืออะไรล่ะถือได้บ่มันเบานะเด้
ดี
ได้แล้ว
เอาให้แน่นะ สองถุงนะ
เรื่องของลงไปกินในกระลางอ่ะ
เอาไปทิ่มมันเดือนที่หก
อันนี้เดี๋ยวบัดนี้
อันนี้ดิ
ประมาณนี้แหละอันนี้ มันหนักได้บ่เลย
ได้บ่
หนักใช้ได้นะ
ไปไป
ซื้อน้ำมาเช้านี่พี่น้องคิดว่าสิบ่ได้ย้าย <laughs> หิวไปหิวมาเนาะ น้องวันดีก็ซอยคือกัน
บ่พอมึงอัน เอา เอากระเป๋าแจกเอามันหอมแจกใหม่เด้อ เอาเพิ่งจะแจกอันนั้น
แม่นเพราะว่ามันจังได้ใส่หลายแนวแน่
บ่ว่ามาซาเล่
อันนี้เราได้หอบไปหอบมาพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่แบบนี้แหละด่วนหมายความว่าอ่าเฮ็ดหยังก็บ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยย้ายไปย้ายมานี่แหละเครื่องของก็
ยามาจะมึงอินตะบนผลมันผ้า
อืม
เขาให้มันเป็นเจ๊นะนะ
น้องวันดีหั้นนะ คือเป็นตาหนักแท้ บรรยากาศพี่น้องเนาะแดดร้อนคักอะไรมื้อนี้ โดยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เลยมา นอนพักผ่อนแล้วเป็นจั่งใดยังเจ็บอยู่บ่
ได้ล่ะ
คือคางแท้ อืม
อืม
ทางวงๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งยอทั้งอันนั้น
เพิ่นได้บีบว่าเพิ่นเจ็บว่า
เออเย็นลงเย็นลงเย็นลง
บีบ
เย็นลง
เอาแข็งลงเลย
เย็บชอบ
แบบว่ารู้สึกว่าแน่นบ่จักเนาะ
เฮาตีงเฮาเฮาเคลื่อนไปหลายเฮาย่อเฮาพยายามมาเลย
อ๋อแบบว่าเราทั้งอุ้มขึ้นอุ้มลงเนาะ
เออ เออ
ก็เลยเจ็บ เดี๋ยวก็เซาดอก นี่
เคลื่อนนี่ยาบ่ติ
ไข้ก็คงสิบ่ขึ้นนั่นแหละเนาะ ไข้ตั้งแต่มื้อนั้นเลย
เออ
มื้อนี้นะให้เพิ่นกินข้าวแล้วบ่
กินแล้วกินแล้วแม่ไปให้กินก่อนตอนค่ำ
อืม มีแต่ว่าพยายามให้กินข้าวอันต้มหั้นแหละ
อืม
มันแน่นกินข้าวเหนียวนะ
อืม
อืม เพิ่นก็ย้ายมาห้องพักพื้นพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะเพราะว่า
อืม
อาการน้องเพิ่นก็อ่าไข้ขึ้นอยู่หากว่ายังบ่ทันเซาคักหั้นนะ
แม่มาแล้ววะ ใช่มันเป็นเพื่อนมาท่าเรือ
อืมเพิ่นเหี่ยวบ่ เปลี่ยนแพมเพิร์สใหม่ อืม เพิ่นแน่นท้องเพิ่นมีแต่บีบเอาแบบนี้แหละเนาะ
อืม
แถวนี้ก็บ่ได้ค่อยมีคนพี่น้องห่างกันหั้นนะ มันก็สิอยู่สบายกว่าอยู่ห้องตัวนั้นอยู่
อันนี้เขา
โมเมนต์ตอนนี้พูด โอ้
เดี๋ยวเศร้านะ
พูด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 
เออ
แน่นท้องหมดละ
มันเป็นอะไรเนาะ
เป็นอะไรเลย
เอ๊ะนี่นะ เพื่อนที่
เครื่องแรกเพิ่นอันพลิกพลิกไปพลิกมาได้แผลนะเที่ยวอุ้มขึ้นอุ้มลงแต่ล้ออะไรพลิก เอาย้ายมาพี่เนาะ
มันก็กระทบกระเทือนเนาะ
อืม
เดี๋ยว มันก็มามันก็
อดเอาเด้อล่ะเด้อจั่งใดก็เซาเด้อ
มาก็แบบ
กระทุกกระเทือนข้างในแล้วก็เจ็บ
แบบว่าเฮาย้ายมาย้ายไปเนาะ
เจ็บอยู่ใช่ไหม เจ็บเจ็บ
แก
เจ็บนี่วะ
เดี๋ยวถ้าอ่านดูดูอ่าน
เจ็บท้องคือเก่า เจ็บท้องพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อดเอาล่ะ
มาแล้วมั้ง
อืมใช่แป๊บนึงล่ะ เปลี่ยนแพมเพิร์สก่อน อืมไข้แต่บ่ได้ไข้บ่ขึ้นแล้วตอนนี้ อาการดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่เพิ่นกำลังเปลี่ยนแพมเพิร์สให้อยู่ ลุงวงกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ตอนสวย
อืมกินพันกินนี่นะ
กินแล้วอ่า
พันกิน
ย้ายไปย้ายมาอยู่พี่น้องแบบสายด่วนแฮง
ทั้งเลือทั้งหลังทั้งนางตีเบิ่งช่วยแน่
โอ้
อืม
นี่กันนะว่ามัน
เปลี่ยนแพมเพิร์สให้เพิ่น ต้องได้เช็ดโตแบบนี้ตลอดพี่น้องเอ้ย
อืม
อากาศร้อน
นะพักผ่อน
นอนพักผ่อนซะบัดนี้ เออ ขอให้เซาไวๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะย้ายมาพี่แล้วก็ บ่บ่ต้องกลับคืนไปตึกเก่าบัดนี้ <laughs> เพิ่นใส่น้ำหยังอันนั้นลุงวงน้ำเกลือบ่
คือบ่เห็นลมเห็นเรื่อง
เพิ่นบ่ได้ปล่อยบ่ซะ กดเอาก็ได้เราปล่อยเองก็ได้เดะ เบิ่งในสายนั่นนะ อืม โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ย้ายย้ายเพิ่นมาพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็เนาะ เดี๋ยวก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นนำเนาะ โดย เอาสบายดีเด้อลุงวง
อืม
โดย เซาไวๆเด้อ <laughs> ให้เพิ่นนอนพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ซอยกันค้นเครื่องค้นของพี่น้องเอ้ยย้ายน้องเพิ่นมาตึกอ่าพักพื้นนี่แหละห้องพักพื้น อาการน้องเพิ่นก็ดีขึ้นอยู่แต่ก็เอ่อสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยดีขึ้นบ่หลายหั้นนะแต่เพิ่นก็ย้านน้องติดเชื้อเนาะก็เลยย้ายมาออกมานอก อ่าที่ว่าบ่ค่อยมีคนหั้นนะบ่ได้เป็นคนแบบอยู่นำกันหลายคนมันรวมกันหลายพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี